ครับ สวัสดีครับ อันนี้อยู่กับโค้ชดำรงค์ศักดิ์นะครับ อยู่ที่โซนทุเรียนต้นเล็กนะครับ โซนนี้ร้อยต้นนะครับผม ให้ดูทุเรียนก่อนนะครับ จากแปลงที่มียอดแห้งกิ่งแห้ง ใบเหลือง เริ่มกลับมาสมบูรณ์ดีแล้วนะครับ ตอนนี้ดูจากภาพรวมก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการที่เราตั้งใจไว้นะครับผมก็ให้ให้แปดเต็มสิบไปก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าใบนี้เพิ่งจะเริ่มสวยนะครับ ที่ผ่านมาใบปริมาณใบเขาจะน้อยครับผมเนี่ยครับให้ดูรอบๆก็วันนี้ได้รอบตัดหญ้า เจ้าของแปลงเขาจะใช้รถไถตัดตัดก่อนนะครับ แล้วทีมงานของเราก็จะเป็นคนที่จ้าง จ้างคนตัดหญ้ามาตัดนะครับ ก็วันละห้าร้อยทั้งสองโซนเลยนะครับผม โซนต้นใหญ่ด้วยนะครับ ต้นใหญ่ก็เริ่มกลับมาสวยดีแล้วนะครับ ส่วนเรื่องการตัดหญ้านี่เป็น เป็นเรื่องที่เกษตรกรหรือชาวสวนทุเรียนนี่ปวดหัวมากๆ เพราะว่าหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนี้ท่วมเลยนะครับเนี่ยครับนี่ฉีดยาไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เป็นหญ้าคากำจัดยากมาก เจ้าของแปลงเขาก็เลยเอารถไถมาตัดให้ก่อนนะครับหนึ่งรอบแล้วก็ให้คนตัดหญ้ามาตัดเฉพาะกกเฉพาะโคนนะครับ เนื้อที่สิบกว่าไร่ก็น่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งวันน่าจะเสร็จ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้รถไถนำลักษณะอย่างนี้นะครับผม ก็จะใช้เวลาขั้นต่ำสองถึงสามวันนะครับผมแล้วคนตัดหนึ่งคน คนละห้าร้อยเราจ้างสองหนึ่งคู่สองคนนะครับ ก็เป็นการประหยัดต้นทุนเราไปด้วยนะครับ เนี่ยครับเฮียตีเขาเป็นคนขับเองเลยนะครับ อันนี้รถไถประจำตำแหน่งของเฮียเขาเลยนะครับผมเนี่ยครับ สุดยอดเลยนะครับผม ก็วิ่งระหว่างแถวได้นะครับผม เหลือเฉพาะแค่โคนแค่กกอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าหรือมีข้อมูลอะไรที่จะอัปเดต ให้เพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มหรือเพื่อนๆชาวสวนทุเรียน ได้ติดตามข่าวสารข้อมูลใหม่ๆก็คอยติดตามกันด้วยนะครับผม เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ